สวัสดีครับผมจาพัชระครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สฉลองรัตน์นะครับ
สองคนเป็นไงบ้างคะช่วงโควิดหายหน้าหายตาไปทำอะไรกันมาบ้าง
ครับก็ช่วงโควิดก็เงียบมากเลยแต่ก็เขาเรียกว่ามีกิจวัตรอะไรของแต่ละคนเนาะอย่างผมก็ปลูกต้นไม้ครับแล้วก็อาจจะเลี้ยงปลา
อืม
ครับ
<laughs> ครับ
ครับก็ส่วนของผมก็ มีเรียนออนไลน์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าคือช่วงนี้เราไม่ได้ออกไปไหนมากอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยู่แต่ห้องอะไรอย่างเงี้ยครับเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยครับผม
อืม เบื่อไหมเบื่อไหมอยู่บ้านกันนาน
ก็ ต้องเบื่ออยู่แล้วครับเบื่อเป็นธรรมดาครับมันไม่ได้ไปไหนเลยครับ
อืม
ๆแล้วมีวิธีแก้เบื่อกันยังไงบ้างคะ
ใช่
ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เราก็อยู่ในมือถือครับดู YouTube บ้างฟังเพลงบ้างอะไรครับดูหนังแล้วก็ดูในมือถือใช่ไหมครับ
อืม
อืม
คุณ
มีกิจกรรมอะไรพิเศษช่วงนี้ขึ้นมาบ้าง
อืม
ช่วงนี้นะพิเศษแล้วจริงๆมันไม่ค่อยพิเศษเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับว่าเราอยู่แต่ห้องเราอยู่แต่ในพื้นที่ที่แบบ มันไม่ใช่พื้นที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยครับเราถ้าเราอยากออกกำลังกายอย่างงี้ใช่ไหมครับเราก็จะมีอย่างผมใช่ไหมครับก็จะออกกำลังกายตอนแบบเที่ยงคืนอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตอนที่ไม่มีคนเราก็จะแอบไปวิ่ง
อืม
อ๋อ
อยู่ไอเนี้ยครับตรงคอนโดเขาจะมีให้วิ่งได้เราก็จะวิ่งตอนไม่มีคนครับ safe safe ครับ
อ่า อ่า
ช่วงต่างคนต่างอยู่บ้านกันมีโทรหากันบ่อยไหมคะ
ส่วนใหญ่เป็นไลน์เป็นแชทอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืม ใช่ครับ
ส่วนมากคุยปรึกษากันเรื่องอะไรคะ
อ่า
เรื่องงานนะเรื่องงานเรื่องงาน เราคุยแต่เรื่องงาน
คุยกันเรื่องซีรีส์อย่างนี้เหรอยัง
<laughs>
ใช
ไง
ใช่
่ถ้าคุยแต่เรื่องซีรีส์ส่วนใหญ่ก็
อ๋อ
สายตารุนเลิกลักนะครับ
<laughs> ฮะก็
วันนี้ก็โทรมาถามว่าเมื่อไหร่ร้านขนมจะเปิดนะ
อืมอืม
<laughs>
ฮะก็คุยไปเรื่อยนะคุยไปเรื่อย
ใช่ครับ
เรามีฝึก skill อะไรของเรากันบ้างไหมคะ
skill ตอนนี้นะจริงๆช่วงนี้ผมอันนี้อยู่ ผมฝึกร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆอยากฝึกทำอาหารด้วยแต่ว่า
อืม
ของผมมีแต่หม้อทอดไร้น้ำมันนะทำอะไรไม่ค่อยได้ก็ส่วนใหญ่ก็โยนโยนยัดไก่เข้าไปแล้วก็ทอดได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันเรียกเป็น
อืม
skill ไหมครับ
อืม
เฟิร์สฝึกร้องเพลงนี่คือจาก็เป็นแบบติวเตอร์ให้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ฮะ
<laughs> ฮะ
โปรดิวเซอร์ฮะ
โปรดิวเซอร์ให้เป็นโปรดิวเซอร์ดีกว่าเจ้าเล่นกีตาร์เป็นครับ
<laughs> นะฮะ
เออมีวิดีโอแบบว่าอ่ะวิดีโอหากันจาเล่นกีตาร์เฟิร์สร้อง
อืม
อืม
ฟังมีปะ
มีไหม
เคยลองแล้วแต่ว่ามันไม่ work นะพี่มัน
มัน delay ครับผมรู้สึกว่าแค่มัน delay
เออใช่มัน delay มัน delay มัน delay มันไม่
อ๋อ
work เท่าไหร่
ใช่ ใช่ครับ
เออ แล้วน้องจ้ามีฝึก skill อะไรบ้างเพิ่มเติมไหมคะ
ฝึก skill เหรอฮะก็มีบ้างครับแบบว่าก็กลับไปย้อนดูตัวเองในแบบเรื่องก่อนๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เออเรารู้สึกว่าเราพลาดตรงไหนแล้วเราก็แบบกลับมาดูอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับใช่ครับประมาณนี้
อืม
อย่างจาเขาเลี้ยงปลาเฟิร์สแบบว่าไม่อยากเลี้ยงปลาเหมือนจาบ้างเหรอคะ
โอ้โหคือผมไปอยู่คอนโดใช่ไหมผมก็เอ๊ะจริงๆอ่ะผมมาชอบเลี้ยงสัตว์ชอบเลี้ยงปลาชอบดูปลาอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
<laughs> อืม อืม
มันก็จะไปเลี้ยงในอ่างล้างหน้ามันก็กระไรอยู่ไม่มีที่ล้างหน้าแล้วพี่
เฮ้ยผมเคยแนะนำที่คุณเนี่ย
<laughs> อะ
ผมเคยแนะนำคุณเนี่ยให้เลี้ยงที่ไหนเครื่องอะไรเครื่องซักผ้า
เละฮะที่ไหนอะ เครื่องซักผ้าเออใช่
<laughs> แล้วแต่ซักผ้าก็เอาออกมาไม่ซักก็เอาเข้าไปอยู่ต่อฮะ
อะมันปั่น
เออ
นะ
น้องเป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้า
<laughs> ใช่
เป็นฝาเปิด
เป็นอะคริลิกเลย
มันเลี้ยงได้จริงเหรอ
มันไม่ได้ครับพี่มันไม่ได้เลย
ไม่จริงหรอกครับ ผมแค่แกล้งคนเฉย
จริงละ
เพื่อนทำจริงทำไง
มันน่ากลัวอยู่นะถ้าผมทำจริงอะ
ๆทำจริงอะแต่ทำไงก็ได้อย่าให้ตายแล้วกันนะ
ไม่ได้มันเรียกไม่ได้
อ่าฮะ พูดถึงมินิซีรีส์Close Friend หน่อยเนาะของ
โค้ดเฟนนะครับ
ครับ
เราสองคน
ครับผม
เป็นไงบ้างกับตอนอะไรนะเป็นได้แค่เพื่อนเนาะ
เป็นได้แค่เพื่อนครับ
ใช่ครับ
อืมเป็นยังไงบ้างคะเราเล่นเป็นน้องแมว
พี่มีตอน
เป็นน้องแมว
ด้วยอืม
ครับก็
คู่แรกเป็นไอ้คอฟฟี่คิมใช่ปะ
อันนี้คือถามถึงว่า
คู่แรกเป็นไอ้คอฟฟี่คิมปะ
ซีรีส์เป็นไงบ้างหรือว่า
กระแสของเรากระแส
ออกกระแสก็
อืม
อืม
โอเคครับก็ถือว่าเราตั้งใจทำมันแล้วก็
อืม
โอม
ผลตอบรับมันก็โอเคนะสำหรับเราเพราะว่า
มาแล้ว คิมต่อนี่หรอ
feedback มันมาจากเพื่อนรอบข้างหรือว่าแฟนคลับเนี่ยเขาก็จะมี tag มามีเรียกแบบคือข้างในผมจะชื่อว่าตัวละครจะชื่อว่าหมูจุ่ม
ใช่
อืม
เป็นแมวชื่อหมูจุ่มใช่ไหมครับ
อืม
ก็จะมีคนแซวบ้างแบบอุ้ยหมูจุ่มหมูจุ่มอะไรอย่างงี้อยากเป็นแมวอยากเป็นแมวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนชื่อแล้วนี่หมูจุ่ม
อืม
ใช่ครับ
ครับ ผมก็อย่างที่เฟิร์สบอกอะว่ากระแสค่อนข้างตอบรับก็ค่อนข้างดีครับก็บอกว่า
อืม
เพื่อนหรือว่าแฟนคลับก็แท็กมาเยอะก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้รับชมกันครับ
อืม
ถือเป็นออเดิร์ฟก่อนที่จะแบบจะมาเป็นซีรีส์เรื่องใหญ่ของเราสอง
อื ม
ครับใช่ตอนถ่ายสนุกวะนะ
หรือเปล่า
มีเล่นอาหารแมวอันนี้ไม่ชอบอาหารแมวเพราะมันแบบมันเป็นกลิ่นมันมีกลิ่นอะไร
<laughs> เล่นเป็นแมว
อ่
อย่างเงี้ยครับ
ฮะ
า
ใช่ครับ
แล้วซีรีส์เต็มๆของเราสองคนถึงไหนแล้วคะ
ก็ ช่วงนี้ก็พักอยู่เนาะช่วยสถานการณ์มันประมาณนี้ก็ยังพักอยู่แต่ก็
ใช่ครับช่วงนี้ ใช่
ถามว่าถ่ายได้เยอะมันก็ได้เยอะแล้วเพราะเราถ่ายตั้งแต่ต้นปีแล้วอย่างเงี้ยครับก็
ใช่ครับ
เดี๋ยวรออะไรดีขึ้นก็ต่อเลยฮะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
จริงๆก็ผ่านมา ประมาณนั้นแล้วใช่ครับ
50-60%ได้ครับใช่
อืม เป็นยังไงครับสำหรับเรื่องนี้
ก็รู้สึกว่าเรา character มันเกือบจะเหมือนกับเรื่องที่แล้วเนาะแต่ว่าอันนี้มันให้เห็น character ชัดเจนกว่าเดิมอีกครับเพราะว่าเราได้เห็นบุคคลรอบข้างเขาแบบได้เห็นอะไรต่างๆที่อย่างที่เราไม่เคยเห็นจากเรื่องที่แล้วครับใช่
ครับ
เรื่องราวมันเป็นยังไงคะ
ก็มันจะเป็น feel แบบตอนที่เราอย่างใน TharnType season 2ใช่ไหมครับเราจะเห็นแค่ว่าเฟียสไปเป็นมือที่สามให้คนอื่นเป็นมือที่สามแบบคอยจะไปแย่งอันนี้ก็จะคอยมาดึงออกตลอดอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมครับแต่พอมาเป็น Don't Say No The Series ใช่ไหมครับก็จะมีความ เจาะลึกมากขึ้นว่าคู่เนี้ยเขาเป็นมาแบบเป็นไปเป็นมากันยังไงตั้งแต่แรกคือบอกก่อนเลยว่าจริงๆอ่ะสองคนเนี้ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เด็กมากๆครับ
อืม
จนพอความสนิทเนี่ยมันทำให้ทั้งสองคนเนี่ยผูกพันจนมีความรู้สึกดีๆต่อกันครับ พอเขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็เลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกนั้นนะมันคือความรักแต่ต่างคนก็คือต่างไม่กล้าจะพูดให้กันเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณเคยเป็นไหมแบบว่าพี่เคยเป็นไหมแบบถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งแล้วเรารักเขามากแล้วเราเป็นเพื่อนกันอ่ะพี่รักเพื่อนอ่ะถ้าเกิดเราบอกไปแล้วเขาไม่ชอบอ่ะเราก็เสียเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งมันก็จะมีตรงนั้นเข้ามา
ครับ
อืม
ส่วนตัวมีประสบการณ์
อืม
การแอบรักเพื่อนบ้างไหมฮะ
ผมไม่เคยมีนะครับเอ้ยหรือมีอ๋อเพื่อนอะมีเอ้ยไม่ใช่ดิไม่มีเอ้ยมีปะวะ
หึ
สรุปเป็นคำถาม
อ๋อไม่มีผมว่าผมกำลังคิดว่าสรุปมีหรือไม่
เลยจะไม่ถามละ
ขอโทษที่ถามครับ
เออ เฟิร์สชอบกินกล้วยครับขอบคุณครับ
สรุปมีประสบการณ์
ก็มีบ้างครับมันก็มี
โอเค
ความสัมพันธ์จากเพื่อนมาบ้างแล้วมันก็ขยับอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างครับแต่สุดท้ายก็เขาเรียกว่า ก็ต้องคิดดีๆนะฮะใช่ครับ
เออเออเออแล้วกดดันไหมจากเรื่องที่แล้วพอมาเป็นเรื่องนี้เราเป็นนักแสดงนำเลยกดดันไหมคะ
อืม
กดดัน
กดดันครับตอนแรกผมคิดว่าผมไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่แล้วพอแบบ พอเรามารู้ character จริงๆลึกๆมากขึ้นผมรู้สึกว่าเออกดดันตัวเองมากแบบก็อยากให้มันออกมาดีครับแบบว่า ค่อนข้างกดดันมากเลยทีเดียวครับสำหรับเรื่องนี้
ครับก็เฟิร์สก็เหมือนจาครับก็คือกดดันมันกดดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ คือมันเหมือนกับหน้าที่เรามันเพิ่มขึ้นอีกหลังจากเรื่องที่แล้วมาเรื่องนี้ก็พอมันเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราต้องทำการบ้านมากขึ้นต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันหนึ่งมันเป็นผลงานของเราที่เป็นตัวหลักแล้ว
อืม
อะไรเงี้ยเราซึ่งไม่ใช่แค่เราที่ตั้งใจแต่ว่าพี่ๆทีมงานอย่างงี้ก็ตั้งใจพี่เมย์พี่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามพี่ผู้กำกับพี่เมย์พี่ทีมงานอะไรเงี้ยที่อยู่เบื้องหลังก็ตั้งใจทุกคนเราเลยคิดว่าแบบในเมื่อมันเป็นของเป็นเราเป็นตัวหลักแล้วอะถ้า
ใช่ครับ
อืม
มันดีทุกคนก็ happy ครับ
ใช่ครับ
เราจัดการกับความรู้สึกกดดันตรงนี้ยังไงบ้าง
อืมน่าจะเป็นการทำ research นะครับแบบว่า research ตัวละครว่าตัวละครมันพัฒนาเป็นแบบไหนแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่มันเพิ่มมาจากเรื่องนี้คือแบบความเป็นมืออาชีพของนักกีฬาเพราะเรื่องนี้ต้องเล่นกีฬาหนักอะไรเงี้ยมันก็จะมีความมืออาชีพของการ เล่นบาสมาด้วยซึ่งตรงเนี้ยทีมงานทุกคนใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆเพราะว่าตอนถ่ายอะแบบ คือผมต้องบอกจริงว่าใส่ใจทุกรายละเอียดอะแบบ มันต้องเป็นไปตามอย่างนี้ทางนี้แบบตามที่เขาต้องการเลยอะไรเงี้ยผมว่าเป็นอะไรที่ อยากให้ทุกคนได้ติดตามดูจริงๆครับ
ครับ ก็อย่างผมใช่ไหมครับ คือผมคิดว่าการทำการบ้านสำคัญมันเพิ่มแบบถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าซีนนี้มันจะเป็นยังไงอะถ้าเราทำการบ้านมาแบบเป๊ะๆแล้วอะเราจะไม่กังวลอะไรแล้วเราจะรู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ถ้ามันไม่ได้เป็นแบบอย่างที่เราคิดอะเราก็แค่ฟังผู้กำกับเอ๊ะเขาต้องการแบบนี้นะแล้วเราค่อยเปลี่ยนไปตามนั้นครับ
อย่างเราเนี้ยเคยเป็นนักกีฬามาก่อนเนี้ยพอมาเป็นนักแสดงเนี้ยมันมีความกดดันแตกต่างกันยังไงไหมคะ
ครับ มันจริงๆผมคิดว่ามันค่อนข้างคล้ายกันมันเหมือนกับว่าจริงๆนักกีฬามันก็มีการแข่งขันถามว่านักแสดงมีไหมก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราแข่งขันกับตัวเองมันเป็นอย่าเรียกว่าการแข่งขันต้องเรียกว่าการพัฒนาดีกว่าเพราะว่าตอนที่เป็นนักกีฬาเราจะพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อให้ได้แบบ เป้าหมายได้ชัยชนะใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันมันเป็นการพัฒนาตัวเองเหมือนกันยิ่งเรา คือเรียกว่าไงอ่ะยิ่งเราเก่งยิ่งเรา มันเขาเรียกว่าไงอ่ะถ้าเรามีคุณภาพอะ อะไรอย่างเงี้ยครับมันผลงานที่ออกมามันก็คือของเราอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม กับน้องจาก็คือเปลี่ยน feel นักบินมาเป็นนักแสดงเลย
ครับใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างเอ่ยมันคิดถึงการบินไหมหรือว่ายังไง
ก็ คิดถึงไหมคิดถึงมากครับผมรู้สึกว่าผมชอบ ถ้าเราย้อนกลับไปสมัยก่อนเราจะคิดว่าโอ้โหมันคือปรากฏการณ์ที่แบบว่าคิดดูว่าเราคือมีแต่คนฝันว่าอยากเป็นนกแต่ไม่เคยได้เป็นนกจริงๆแต่พอเราได้แบบมีสิ่งประดิษฐ์อะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าเราแบบเราไปถึงตรงนั้นจุดนั้นได้จริงๆแล้วมันยังพัฒนาไปต่อได้อีกอะไรเงี้ยผมชอบในการเห็นวิวภาพกว้างอะไรเงี้ยก็ ยังรู้สึกชอบอยู่ครับแต่สุดท้ายก็จะมาโฟกัสที่การที่เราทำอยู่ตอนนี้คือการแสดงอยู่ครับใช่ครับ
อ่ะเราร่วมงานกันมาสองเรื่องแล้วความรู้สึกที่มีต่อกันเป็นไงบ้างความการเข้าขากันในการแสดงอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วผมว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันเหมือนมันเราเรียนรู้กันไปเรื่อยๆตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันคือจุดอิ่มตัวแล้วเราแบบเอ้ยรู้จักกันเท่านี้แต่คือผมว่ามันเปล่าเลยมันจริงแล้วแบบเหมือนยิ่งเราแสดงยิ่งมาเจอเรื่องใหม่เงี้ยมันมีเรื่องให้เราคุยกันให้เข้าใจกันให้บางทีเราแบบมีผิดใจกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันกลายเป็นว่าเออมันคือการที่เราแบบได้เรียนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ครับ
นับเป็นเพื่อนรู้ใจกันได้ไหมคะ
ผมว่าได้ก็ได้นะจริงๆเขา ก็รู้ใจผมว่าผมชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่มันก็เหมือนว่าความสัมพันธ์อย่างที่เราบอกพอเราอยู่ใกล้กันเรื่อยๆครับมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีความผูกพันกันมากขึ้นมันก็ตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้หรอกเพราะมันจะไปได้หรือไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็ครับให้เวลาตัวบอกดีกว่าครับ
แล้วมันจะเป็นเหมือนในซีรีส์ด้วยไหมคะ
อื
<laughs>
มชอบเพื่อนเหรอครับ
ชง
อ๋อ
<laughs>
อ่ะงั้นค่ะฝากซีรีส์เราหน่อยค่ะ
อ่ะ ฝากผลงานด้วย
ครับก็ฝากไว้นะครับ Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กันครับ
ครับผมสามารถรับชมได้ทางช่องวัน31นะครับสามารถแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง LINE TV นะครับ
และถ้าใครต้องการรับข่าวสารของซีรีส์เรื่องนี้นะครับสามารถติดตามได้ทุกช่องทางของทางมี My Y นะครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากพวกเราด้วยนะครับสามารถติดตามพวกเราได้ทาง IG นะครับผม
ครับ IG ของผมชื่อจาจาครับ JJAA แล้วก็ JA 4ตัวครับ
ครับผมของ First First_FH ครับผม
ครับแล้วเจอกันนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ